สวัสดีค่ะ เจอกันวันแดดออก เดี๋ยวสักพักอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวก็จะออกข้างนอกแล้ววันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ นะวันนี้ เป็นเรื่องราวของ FC ท่านหนึ่ง คือขอใช้นามแฝงว่าคุณแอนแล้วกันนะคะนะ คุณแอนเนี่ยส่งเรื่องราวมาให้พี่เพื่อที่จะให้พี่เนี่ยทำคลิปแล้วก็ คือคล้ายๆว่าคุณแอนอยากจะขอความคิดเห็น เพราะว่าคุณแอนอ่ะไม่เคยมีประสบการณ์ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนอร์เวย์เลย หรือว่าอาจจะเป็นแฟนคนแรกที่เป็นฝรั่งอะนะคุณแอนก็เลย อยากจะมาถามความคิดเห็นแล้วก็อยากจะเอาเรื่องนี้ออกมา ให้พี่ทำเพื่อทำคลิป เพื่อพี่จะมาเป็นความรู้ให้กับสายฝอทุกท่านว่าถ้าเกิดว่าเจอกรณีแบบนี้เนี่ย คุณแอนจะทำยังไงดีนะคะนะ นี่จะมาเริ่มกันเลย อันนี้พี่ขอใช้นามแฝงว่าชื่อว่าคุณแอนแล้วกันนะคะนะคุณแอนเนี่ย เจอกับแฟนเป็นชายชาวนอร์เวย์เนี่ยที่พัทยาเมื่อปี 2515 บอกไว้ก่อนว่าคุณแอนเนี่ยทำงานเป็น ช่างเสริมสวย เป็นช่างทำผมอยู่ที่พัทยานะคะนะคุณแอนเจอกับแฟนเมื่อปี 2515 คือแฟนก็คงจะไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเจอกัน และคราวนี้ก็คบกัน 2 ปีแรก เขาก็คุณแอนบอกว่าเขาก็ดีเขาก็ดีก็ธรรมดาแล้วข้าวใหม่ปลามันมันก็ดีใช่ไหมคะนะพอย่างเข้าปีที่3แฟนคุณแอนเนี่ยส่งไอ้จดหมายเชิญ ถ้าจะนี่เป็นกฎหมายของประเทศนอร์เวย์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนหรือว่าคุณอยากจะเชิญใครก็แล้วแต่เนี่ยเข้าไปเที่ยวไปหาคุณที่ประเทศนอร์เวย์ถ้าคุณมีคนรู้จักเนี่ยเขาจะต้องส่งจดหมายเชิญคุณไปใช่ไหมคะแล้วก็เข้าปีที่3เนี่ย แฟนของคุณแอนเนี่ย ก็เลยทำเรื่องส่งจดหมายเชิญคุณแอนเนี่ยไปเที่ยวเป็นไอ้วีซ่าท่องเที่ยวนั่นเองนะคะนะคือที่นี่เขาจะเรียกว่า tourist visa นะแล้วก็คุณแอนก็ไปเที่ยว คือจดหมายเอ้ยแฟนส่งจดหมายทำเรื่องส่งจดหมายมาให้เชิญไปเที่ยวอ่ะคุณแอนก็ไป คือไปได้ที่3 เดือนนะคะ ถ้าเป็นจดหมายเชิญไอ้ tourist visa จะไปได้แค่3 เดือน แล้วคุณแอนบอกว่าช่วงที่3 เดือนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย คุณแอนบอกว่าแฟนเขาไม่ดีด้วยเลย ไม่ดีด้วยเลย แล้วก็คุณแอนก็อยู่ที่นั่น3 เดือน คุณแอนก็บอกว่าช่วง3 เดือนที่มาเที่ยวมาเยี่ยมแฟนที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยช่วง3 เดือนที่อยู่ด้วยกันก็คือ เขาก็ไม่ดีด้วยเลย คือรู้สึกว่าคุณแอนไม่มีความสุข แค่หลังจากนั้นหลังจาก3 เดือนก็คือคุณแอนกับแฟนเนี่ยก็คือเดินทางกลับประเทศไทยพร้อมกัน แล้วก็ในช่วงที่ เดินทางกลับไปอยู่ประเทศไทยพร้อมกันเนี่ย คุณแอนเขาก็มีงานอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณแอนเขาก็เป็นช่างทำผมอยู่ที่พัทยา ก็คือคุณแอนก็ปล่อยให้แฟนอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ห้องคนเดียว แล้วก็เพราะความไว้ใจนั่นแหละ เพราะว่าคนเราเนาะคบกันมา2 ปี3 ปีแล้วก็ถือว่านานนะ ถือว่านานในความคิดของพี่ถือว่านานนะ ถ้าคบกันมา2 ปี3 ปีแล้วเนี่ย แล้วก็คุณแอนก็ปล่อยแฟนไว้ที่ห้องที่พัทยา แล้วคุณแอนก็ไปทำงาน เพราะว่าคุณแอนเขามีงานทำที่พัทยาเป็นช่างทำผมใช่ไหมคะ คือ ก็นี่เนี่ยแหละถ้าเราไม่ทำงานให้ทำมาหากินทั้งยิ่ง ถ้าแฟนไม่ส่งเสียไม่เลี้ยงเราจะ อยู่ได้ยังไง เราก็ต้องทำงานถูกไหมคะนะเพราะว่าจากข้อความที่คุณแอนเขียนมาเนี่ยคุณแอนบอกว่าแฟนเนี่ยไม่ได้ช่วยส่งเสียไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ให้เงินให้อะไรในช่วงที่ไปอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ก็คือ หมายถึงว่าเขาส่งจดหมายมาเชิญคุณแอนไป คือคุณแอนต้องขาดงานลางานคือไม่มีรายได้ เพื่อที่จะเดินทางไปเยี่ยมเขาแต่เขาก็ไม่จุนเจือไม่ช่วยเหลืออะไรเลย อันนี้คุณแอนเสียเปรียบ คุณแอนเสียเปรียบเต็มๆเลย แล้วคนเราไม่มีงานทำอ่ะ ไปอยู่ได้ยังไง แล้วก็ไปไม่มีรายได้อะไร ไปอยู่กับเขาแล้วยิ่งเขาเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ย เท่าที่คุณแอนเขียนมาผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวมาก เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะแต่พี่จะเล่าต่อ พอกลับมาที่เมืองไทยเนี่ย คุณแอนก็ไปทำงานเลย คือปล่อยให้แฟนอยู่ที่ห้อง คนเดียว คือปล่อยให้เขาเที่ยวคนเดียวนั่นแหละ เพราะว่าคุณแอนก็คงจะคิดว่าประมาณที่ว่าคือเขามาเมืองไทยเขาคงอยากมาพักผ่อน คือมา holiday มา ferie อะไรอย่างเงี้ย ก็คือในความที่ตัวเองไว้ใจแฟนด้วย แล้วก็ปล่อยให้แฟนอยู่ห้องคนเดียวที่พัทยา เพราะว่าคุณแอนเขาอาศัยอยู่ที่พัทยา ใช่ไหมคะแล้วก็ แล้วมาวันหนึ่งเนี่ย พอคุณแอนเลิกงานมา คุณแอนใน มี sense มีความสงสัยว่าคุณแฟนเนี่ย จะเอาผู้หญิงเข้ามานอนที่ห้อง เพราะว่าแน่นอนนะคะผู้หญิงเราทุกคน นะไม่ใช่เฉพาะคุณแอน ผู้หญิงเราทุกคนเรามี sense อยู่แล้ว นะพอคุณแอนกลับมาคุณแอนเห็นผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่ง อยู่ในห้องน้ำที่เป็นผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้ว แล้วก็อีกสองผืน ที่ยังไม่ได้ใช้วางอยู่ที่นอนในห้องนอน คือ คุณแอนก็ไม่ได้ว่าอะไร คุณแอนคือได้แต่เงียบ คือจากดูลักษณะท่าทางคุณแอน คุณแอนน่าจะเป็นคนที่ไม่เป็นคนไม่ใช่ที่แบบขี้วีนขี้วายอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นลักษณะของนิสัยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่พอสมควร นะแต่เท่าที่ฟังแต่ถ้าเป็นดิฉันหรือว่าผู้หญิงคนอื่นเนี่ย ก็คือคงจะไสหัวมึงกลับประเทศมึงไปตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแอนเป็นคนที่ค่อนข้างมีสติสัมปชัญญะดีมาก เป็นคนที่แบบตั้งสติได้ดีมาก คือเห็นแค่นั้นเราก็รู้แล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ คือหลังจากนั้น คือก็เป็นมาเรื่อยๆช่วงที่เขาอยู่แล้วคุณแอนไปทำงาน คุณแอนบอกว่าก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆ คือเขาก็เอาผู้หญิงผู้หญิงมานอนอย่างเงี้ย ถามว่าในกรณีแบบเนี้ย คือเมืองพัทยา คือเรารู้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ คือไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะหรอก แต่ว่าดิฉันไม่ได้เหมารวมนะ ถ้าจะให้พี่พูดตามความคิดของพี่ในตามหลักความจริงจริง ๆ ถามว่าผู้หญิงที่มานอนกับแฟนเขานะผิดไหม พี่ว่า ถ้ามันเป็นอาชีพเขา คุณก็รู้อยู่แล้ว อยู่พัทยามันจะมีผู้หญิงบางกลุ่มที่ทำงานแบบนี้อยู่แล้ว คือประเภทขายบริการใช่ไหมคะ ถ้ามันคืออาชีพของเขาอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ผิด นะแล้วก็เขาก็คงจะไม่รู้หรอกว่าผู้ชายคนนี้ มีเมียหรือไม่มีเมียมีอะไร แต่ถ้าถึงเขารู้แต่มันเป็นอาชีพของเขาไงคะคือถ้าผู้ชายของคุณไปซื้อเนี่ย ไปซื้อเขา เขาก็ขายอยู่แล้วมันเป็นอาชีพของเขาถูกไหมคะเขาไม่ได้ถามหรอกคุณมีเมียมีอะไรหรือเปล่าเขาได้แค่เงินคือเขาก็จบ ในกรณีเนี้ยคนที่ผิดคือผู้ชาย ผู้ชายของคุณแอนที่ไม่ซื่อสัตย์ นะคะทำได้ยังไงถ้าไปซื้อผู้หญิงคนอื่นมานอนทั้งที่แฟนตัวเองทำงาน นะแล้วตัวเองก็ไม่ได้ส่งเสียอะไรเลย คือเอาเปรียบกันชัดๆเป็นผู้ชายที่แบบเห็นแก่ตัวมากนะยังไม่จบยังมีอีก คือหลังจากนั้น คือหลังจากหมดวัน holiday แล้ว คือเขาก็ทำอย่างนั้นมาตลอดในช่วงที่อยู่เมืองไทยนะในช่วงที่อยู่พัทยา คุณแอนก็ทำงาน แล้วเขาก็อยู่ไปเที่ยวคนเดียวเขาก็เอาผู้หญิงเข้ามานอนทำอย่างนี้กันทุกวัน จนกระทั่งเขาหมด คือเขาคงจะคิดแหละโอเค ฉันมา holiday ฉันมาตีฉันมาพักผ่อนฉันต้องเต็มที่กับชีวิตอะไรประมาณนี้นะสไตล์ฝรั่งฝรั่งจะเป็นอย่างนั้นนะคะในพวกที่ นานๆเขาจะมี ferie ปีละครั้งสองครั้งเขาก็จะมาแบบประมาณว่าคิดว่าเต็มที่เออฉันใส่อารมณ์เต็มที่อะไรประมาณนี้แล้วก็เขาคงจะคิดด้วยแหละว่าเขายังไม่ได้แต่งงานเขาก็เลยทำอย่างนั้นได้แต่ว่า คือวัฒนธรรมมันต่างกัน <laughs> คือเราเป็นคนไทยน่ะนะใช่ไหมอุปาทเมียไปทำงานไอ้ผัวอยู่ห้อง เอาผู้หญิงเข้ามานอนที่ห้องเนี่ยมานอนทับไอ้ที่นอนเราเนี่ย โอ้โห คุณข่าวที่เมืองไทยปัญหาเมืองไทยฆ่ากันตายในกรณีนี้มาเยอะแล้วนะคะ อันนี้เข้าใจคุณแอนอย่างยิ่งเลยนะคะนะหลังจากที่หมด ferie หมดวันหยุด แฟนคุณแอน คุณแอนก็อดทน คุณแอนบอกว่าตั้งแต่ตั้งช่วงที่เขาอยู่ด้วยที่เขาทำแบบนี้คุณแอนก็ได้แต่อดทน คุณแอนเก่งมาก คุณแอนเป็นคนที่มีความอดทนล้ำเลิศมากๆ คุณแอนจะทนเพื่ออะไร <laughs> นะ หลายคนในนี้ที่ฟังพี่พูดอยู่นี่คงจะแบบว่า คงจะแบบนั่งกัดฟันกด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 ถ้าเป็นกูนะถ้าเป็นกูนะมึงมึงอะไรประมาณนี้แต่คุณแอนคุณทนได้ยังไง <laughs> นะ คืออ่ะคุณแอนก็ทน ก็ทนหลังจากนั้น แล้วก็เขาก็หมดวัน holiday ก็คือกลับไป คุณแอนก็นั่งรถตู้นั่งอะไรไปส่งแฟนที่สนามบิน ยังจะไปส่งมันอีกเนาะ <laughs> โอเค คุณแอนก็เป็นคนใจดีน่ารัก <laughs> น่ารักมาก นะ ก็ดูไปส่งแฟนที่สนามบิน แอนบอกโอเค ส่งค่ารถมาด้วยไหม <laughs> แอนส่งค่ารถมาด้วยไหมนะ ก็ ไปส่งแฟนที่สนามบิน ก็กลับไป แล้วหลังจากนั้นแฟนขึ้นเครื่องปุ๊บ คุณแอนก็บล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell good very good good job คุณแอนทำถูกแล้ว คือคุณแอนตัดการติดต่อทุกอย่างเพราะคุณแอนคิดว่า ไม่เอาแล้วผู้ชายคนนี้ คือเป็นใครก็ไม่เอาแล้วค่ะคุณแอนนะ คือแต่มันยังไม่จบนะ มันยังไม่จบ นิสัยผู้ชายมักง่าย ผู้ชายมักได้นะ คือหลังจากที่คุณแอนบล็อกเขากลับไปคุณแอนบล็อก คุณแอนไม่ทำการไม่ติดต่อกับเขาอีกเลย เขายังตื้อนะคะ นะ พี่จะบอกไว้เลยนะที่เขาตื้อเพราะผู้ชายพวกเนี้ย ผู้ชายเจ้าเล่ห์แบบเนี้ยเขาจะชอบผู้หญิงแบบนี้แหละ ผู้หญิงที่ไม่โวยวายผู้หญิงที่ อันนี้เป็นคำพูดของคุณแอนอีกนะ อันนี้พี่ไม่ได้พูดเองนะ คือฝรั่งเขาจะชอบผู้หญิงที่แบบว่าทำตัวโง่ๆเพราะว่าคุณแอนก็เขียน คุณแอนก็เขียนบอกพี่ว่า คุณแอนแอนไม่พูด แอนไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแอนได้แต่เงียบเขาคงคิดว่าแอนโง่ใช่ อันนี้ไม่ได้ว่าคุณแอนนะ ใช่ค่ะ เขาคิดอย่างนั้นจริง ๆ แล้วฝรั่งเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย คนแบบเนี้ยเขาชอบผู้หญิงแบบนี้ เขาเลยพยายามที่จะดึงคุณแอนไว้ไงคะนะคืออย่างน้อยถ้าเขาไปเมืองไทยเขาก็ยังมีคนที่เขาพยายามมีที่คล้ายๆเขาเรียกอะไร อย่างเรามันอยู่เมืองนอกนี่แหละ เราก็มีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นสไตล์เดียวกัน ถ้าเขาไปเมืองไทยเขายังพอมีผู้หญิง มีที่ให้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีคนพาเขาไปโน่นนั่นนี่ มีคนให้เขาถามเวลาเขามีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะนะเขาก็เลยพยายามที่จะจับคุณแอนไว้นะหลังจากนั้นแฟนคุณแอนก็ตื้อเพื่อที่จะขอคืนดีแล้วปีต่อมาคุณแอนเขาใจอ่อนอีกเนาะนั่นไปว่าเขาอย่างว่าไม่เป็นไรใจผู้หญิงเลยเนาะถ้าเกิดว่ารักใครขึ้นมาแล้วคือ ก็เข้าใจคุณแอนนะ คือคบกันมา3 ปีแล้วพี่ก็ถือว่านานความสัมพันธ์มันก็เริ่มเยอะนะ3 ปีเนี่ยแล้วคุณแอนก็ไปเที่ยวหาเขาตั้ง3 เดือนแล้วเขาก็มาคือไปเที่ยวมาหาสู่กันคือคบกัน3 ปีพี่คิดว่ามันนาน อันนี้เข้าใจคุณแอนนะว่าความสัมพันธ์มันมีแล้วไง แล้วปีต่อมาหลังจากที่เขามาเนี่ยนะกลับมาถึงประเทศนอร์เวย์แล้ว แล้วปีต่อมาไปชวนคุณแอนมาเที่ยวอีก เพื่อที่จะให้คุณแอนมาเที่ยวอีก3 เดือนอ่ะแต่รอบนี้อ่ะคุณแอนปฏิเสธเพราะว่าคงจะเข็ด <laughs> คุณแอนคงจะเข็ดแหละ คือมาเที่ยวก่อนฉันก็ไม่มีความสุขไม่ happy กลับไปเมืองไทยมึงเอาผู้หญิงมานอนซ้อนเตียงกูอีกถูกไหมคุณแอนก็คงจะ no คุณแอน said no นะคะ ไม่ไปคุณคิดถูกแล้ว แล้วคุณแอนปฏิเสธอ่ะเขาคงจะรู้แล้วว่าตายแล้วคุณแอนเขาคงจะคิดว่าเขาคงจะรู้แล้วแหละว่าเอาตายแล้วคุณแอนไม่ได้ยอมอะไรเขาขนาดนั้นก็เลยแบบ คือยื่นไม้ตายนะหลังจากที่คุณแอนไม่ไปเขาขอคุณแอนแต่งงานอ่ะเขาขอคุณแอนแต่งงานนะแล้วก็คุณแอนเลยยื่นข้อเสนอว่าโอเค ถ้าจะแต่งงานฉันขอสินสอดโน่นนั่นนี่ คุณแอนบอกว่าคือได้สินสอด ได้สินสอดทองหมั้นแต่คือกว่าจะได้เกือบฆ่ากันตายคุณแอนบอก อันนี้การเข้าใจค่ะเขาเข้าใจเพราะว่ามันคือมันไม่ใช่วัฒนธรรมของเขาไงคะคือแล้วฝรั่งประเทศนี้ก็ ขี้เหนียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยคะคือแบบยากคุณแม่ว่ากว่าจะได้ก็คือเกือบฆ่ากันตายอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยอมให้คุณแอนบอกว่าให้แบบไม่เต็มใจหรอกอะ จำได้ไหมพี่บอกว่าเขาขอคุณแอนแต่งงาน พอไปปุ๊บเขาเดินทางไปเมืองไทย เพื่อจะไปจัดการแต่งงานอะไรของคุณแอนที่เมืองไทยอะนะคะกับคุณแอนเพื่อไปให้สินสอดอะไรอย่างเงี้ย พอแต่งงานกันเสร็จปุ๊บ คุณแอน พาแฟนไปที่อำเภอ เพื่อที่จะจดทะเบียน นายอำเภอบอกว่าจดไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องจากประเทศนอร์เวย์มาทำเรื่องแต่งงานจดทะเบียนจากประเทศนอร์เวย์มา ผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์มาก จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ได้อยากแต่งงานด้วยซ้ำ ถ้าเขาคิดจะแต่งงานกับคุณแอนจริงๆเขาต้องเดินเรื่องทำเอกสารจากที่นี่ไปแล้วเพราะว่าการแต่งงานกับผู้หญิงไทยหรือผู้คนต่างชาติเนี่ยมันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆคุณอยากจะเดินไปจดคุณก็จดได้เลยมันไม่ใช่ เขาต้องมีเอกสารหลายสิ่งหลายอย่างเอกสารเงินเดือนรายได้ต่อปีการเสียภาษีไอ หลักฐานว่าคุณเป็นคนโสดจริงๆแล้วก็ไอ อะไรอีกหลักฐานการที่ว่าคุณมีบ้านมีที่อยู่มีการงานที่มั่นคงนะมีรายได้มีอะไรไปโชว์ต้องให้กงสุลเขาสแตมป์ต้องให้มีลายเซ็นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ง่ายๆแสดงว่าผู้ชายคนนี้ตั้งใจที่จะโกหกคุณแอนเป็นผู้ชายที่เจ้าเล่ห์มากๆคุณแอนบอกว่าสรุปว่าก็จดไม่ได้แน่นอนค่ะจดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องเอกสารอะไรไปเลย ถ้าเขาจะแต่งงานกับคนไทยผู้หญิงไทยเขาต้องเตรียมเอกสารจากที่นี่แล้วกงสุลที่นี่ต้องเป็นคนเซ็นเป็นคนสแตมป์เอกสารทุกอย่างต้องผ่านก่อน นะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะยิ่งเดี๋ยวนี้เขาจะเพิ่มรายได้ด้วยคนที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไทยต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นเท่านั้นเขาจะมีเกณฑ์ของเขาออกมาอยู่เอกสารจะเยอะมากเอกสารทางตำรวจทางอะไรสารพัด แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้วีซ่าผู้หญิงถ้าใครที่แต่งงานกับผู้ชายนอตเนี่ยแล้วย้ายเข้ามาอยู่ประเทศนอร์เวย์ตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎแล้วคุณต้องอยู่ให้ครบ5 ปี 5 ปีคุณถึงจะได้วีซ่าถาวรแต่รุ่นของพี่เนี่ย3 ปีไงคะตอนนั้นของพี่ได้เรียบร้อยแล้วก็คือตอนนั้นช่วงที่ตอนนั้นอ่ะกฎของพี่ตอนที่พี่มาใหม่ๆอ่ะอยู่3 ปีก็ได้วีซ่าถาวรแล้วแต่ตอนนี้เขาเพิ่มมา5 ปีแล้วคือกฎของประเทศนอร์เวย์การขอวีซ่าการขอพาสนอตการขอพาสปอร์ตคนนอตการขอยื่นเรื่องเป็นคนนอต เขาจะ up level การยากขึ้นเรื่อยๆ harder harder ทุกปี ยิ่งต่อไปเนี่ยโอ้โหคอยดูดิฉันคิดว่าต่อไปมันยิ่งจะยากขึ้นยากขึ้นนับวันยากขึ้นยากขึ้นจริงๆนะคะเอาต่อแล้วพี่ก็หลงประเด็นไปทั่วเลยนะกลับมาเรื่องคุณแอนอีก พอไปอำเภอบอกว่า แต่งไม่ได้ค่ะแต่งไม่ได้หลังจากนั้นคุณแอนก็ต้อง ทำเป็นวีซ่า tourist visa เหมือนเดิม3 เดือน ตามแฟนกลับมาหลังจากที่ แต่งงานแบบพิธีแต่งงานที่เมืองไทยแต่ไม่ได้จดทะเบียนเพราะว่าเขาไม่มีเอกสารเขาไม่ได้ทำเอกสารไปก็คือสรุปว่าคุณแอนก็ต้องขอเป็นวีซ่า tourist visa มาเยี่ยมแฟนที่ประเทศนอร์เวย์ มาพำนักอยู่กับเขาที่ประเทศนอร์เวย์แต่ช่วงที่คุณแอนมาพอดีคุณแอนติดโควิด ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่คุณแอนไม่ใช่เป็นได้เป็นโควิดนะคือติดช่วงโควิดแล้วคุณแอนอ่ะ ต้องมาอยู่ที่เนี่ยมาติดอยู่ที่เนี่ยติดที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย8 เดือน วินานนะ8 เดือน8 เดือนเพราะว่าตอนนั้นอ่ะประเทศเขาปิดไงคะเดินทางไม่ได้คุณแอนก็ต้องอยู่นี่8 เดือน แล้วคุณแอนบอกว่าช่วงที่อยู่อ่ะ คือเขาก็ไม่ดีกับคุณแอนอีก คือคุณแอนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข แล้วก็เงินอะไรเขาก็ไม่ให้เลย คือก็อยู่แบบอยู่ไปวันๆน่ะ8 เดือนแล้วแฟนไม่ดีด้วยอ่ะ โอ้ย ก็อย่างนี้แหละค่ะเนี่ยขนาดที่ว่าคุณแอนมาชั่วครั้งชั่วคราวแล้วคุณแอนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขอ่ะ มันมีต่อเดี๋ยวพี่จะเล่าต่อดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันว่ามันเป็นยังไงคือหลังจากที่คุณแอน ไปติดอยู่ที่นั่น8 เดือนคุณแอนก็บอกว่าเขาก็ไม่ให้เงินให้อะไรเลยไม่ส่งเสียไม่ดีด้วยรู้สึกไม่มีความสุข นะแล้วก็คือหลังจาก8 เดือนคุณแอนเดินทางกลับมาตอนนี้คุณแอนกลับมาเมืองไทยแล้วคือเริ่มมาอยู่เมืองไทยได้6 เดือนแล้วนะคะแล้วคุณแอนบอกว่าช่วงที่คุณแอนไปอยู่เนี่ยคุณไปอยู่กับเขาเนี่ยช่วง8 เดือนเนี่ยคุณแอนว่าก่อนที่คุณแอนจะเดินทางไปคุณแอนก็เตรียมเอกสารทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะไปทำเรื่องเดินเรื่องการแต่งงานแก่งอะไรอย่างเงี้ยจดทะเบียน เขาก็ไม่ทำอะไรเลยแอนบอกเขาก็ไม่ทำเลยเขาก็ไม่ทำแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะแต่งงานกับคุณแอนอยู่แล้ว ผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์มาก แล้วพอคุณแอนเดินทางกลับมาที่ เมืองไทยตอนนี้คุณแอนมาอยู่เมืองไทยได้6 เดือนแล้วแล้วก็ยังติดต่อกับแฟนอยู่แล้วแฟนก็ คือเขาก็ยังพูดเรื่องจดทะเบียนแต่ เขามีข้อตกลงกับคุณแอนว่า จดทะเบียน เขาจะจดทะเบียนแต่งงานกับคุณแอนแต่ไม่ให้คุณแอนย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ คือจดทะเบียนแต่งงานแต่จะให้คุณแอนอยู่ที่เมืองไทยไม่ให้มาอยู่กับเขา อ้าวอันนี้มันคืออะไร คุณแอนก็งง ว่าอยากจดทะเบียนอยากแต่งงานกับคุณแอน อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า คุณแอนว่าทีแรกเนี่ย เขาไม่รู้ ที่เขายังไม่ยอมแต่งงานที่เอาเป็นวีซ่าที่แบบว่าให้คุณแอนไปเที่ยวเป็นบางครั้งบางคราวไปไปมาๆเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าคุณแอนมีบ้านแล้วก็ที่ดินอยู่ที่เมืองไทย นะพอเขารู้ปุ๊บ เขาเลยพูดเรื่องแต่งงานกับคุณแอนมาทันทีเลย นะคะแล้วก็หลังจากที่คุณแอนย้ายมาอยู่เมืองไทยเนี่ย6 เดือนเขาก็ ยังคง พูดเรื่องที่จะแต่งงานกับคุณแอนแต่เขามีข้อเสนอว่าไม่ให้คุณแอนไปอยู่กับเขาคือแต่งงานแล้วให้คุณแอนอยู่เมืองไทย แล้วเขาคุณแอนบอกว่าหลังจากที่คุณแอนมาเนี่ย คุณแอนกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็เริ่มส่งเสียคุณแอน คุณแอนบอกว่ากว่าจะได้ก็เกือบฆ่ากันตายอีกนั่นแหละ กว่าจะได้ก็เกือบฆ่ากันตายอีกแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะคะพี่ก็ไม่ได้เจาะรายละเอียดว่าเขาให้เดือนเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คุณแอนก็เลยถามว่าคุณแอนก็เลยมีคำถามว่า มันจะมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรหรือเปล่าถ้าคุณแอนแต่งงานกับเขา ยอมจดทะเบียนสมรสแต่งงานกับเขาแล้วคุณแอนยังคงอยู่ที่เมืองไทยมันจะมีผลดีผลเสียอะไรไหมแล้วคุณแอนจะได้อะไรไหม อันนี้พี่ขอตอบแล้วถ้าใครอยากจะตอบก็เขียนได้แต่ขอความกรุณาขอเขียนเป็นคำที่สุภาพนะคะเพราะว่าอันนี้คุณแอนเขาก็ไม่มีประสบการณ์ทางด้านเส้นทางสายนี้เขาแค่อยากได้คำแนะนำได้คำตอบที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย สำหรับตัวพี่เองสนะพี่จะตอบคำถามของคุณแอนว่า คุณแอนจะได้ผลดีผลเสียอะไรจากเรื่องนี้ อันดับแรกเลย ผลเสียที่ได้คือคุณแอนจะทุกข์ใจ คุณแอนจะได้คู่ครองที่ผิด นะคะถ้าเขาคิดที่จะแต่งงานกับคุณแอนจริงๆถ้าเขาคิดที่จะอยากจะสร้างครอบครัวเขาต้องเอาคุณแอนไปอยู่ด้วย ไม่มีใครหรอกค่ะอยากจะแต่งงานแล้วก็อยากจะอยู่แยกผัวเมียอยู่กันคนละที่อันนี้มันไม่ใช่ชีวิตคู่คุณแอน คือจริงๆแล้วตามสิทธิ์ของคุณแอนถ้าคุณแอนแต่งงานคุณแอนก็สามารถย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้มันเป็น คือการใช้สิทธิ์ของการผัวเมียครอบครัวอะไรอย่างนี้เองคะแต่ถ้าเมื่อเขายื่นข้อเสนอว่าไม่อยากให้คุณแอนมาอยู่ด้วยแสดงว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก นะคะเขาเห็นแก่ตัวมากทำไมคุณแอนไม่ต้องงงว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้คุณแอนมาที่นี่เพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย เขาไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลยคือเป็นคนขี้เหนียวนั่นแหละเป็นคนเห็นแก่ตัว อยากจะใช้ชีวิตคนเดียวแบบสนุกสนุกไปแต่เขาจะมีคุณแอนไว้แค่เป็นของตายของเขาเฉยๆ คือที่พี่มองนะ เขาอยากจะจดทะเบียนสมรสกับคุณแอนเขาอยากจะมีคุณแอนไว้เพราะว่าเขาอยากจะมีเมียคนไทย แล้วก็เอาไปใช้ชีวิตในเมืองไทยในช่วงที่เขาเกษียณ ถ้าเขาจดทะเบียนกับคุณแอนถ้าเขามีคุณแอนที่เป็นเมียอยู่ที่เมืองไทยนะ เวลาเขาไปเมืองไทยเขาก็อยู่ได้นานอยู่ได้ตลอด นะคือเขาก็ไม่ต้องไปเช่าบ้านเช่าอะไรไม่ต้องไปเสียค่าเช่าบ้านเข้าอะไรเขาก็มีคุณแอนอยู่เขาก็ไปอยู่กับคุณแอนคุณแอนมีบ้านคุณแอนมีที่ดิน นะคะนะแต่ถ้าในอย่างไรคิดถึงกรณี ข้อเสียของแอนอย่างแรกนั่นแหละคุณแอนจะได้ความทุกข์ใจคุณแอนจะได้คู่ครองที่ผิดแล้วอย่างที่สองเลยข้อเสียของแอนคือคุณแอนทำงานอยู่ที่พัทยาใช่ไหมคะ คุณแอนคุณก็รู้อยู่แล้วพัทยาน่ะชาวต่างชาติเยอะแยะ ข้อเสียของคุณแอนคือคุณแอนจะเสียโอกาสในการเจอคนที่ดีกว่า นะถ้าคุณแอนจะคิดจะเดินทางสายฝอจริงๆจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติจริงๆเนี่ยคุณแอนอย่าจดทะเบียน เพราะว่าคุณแอนลองมาแล้วไงคะอยู่กับเขามา3 ปี 10 ปีคุณแอนไม่เคยมีความสุขเลยมีปัญหากันเรื่องเล็กๆน้อยๆขนาดเพิ่งเริ่มต้น3 ปี 4 ปีเนี่ยคุณแอนยังมีปัญหาคุณแอนไม่มีความสุขนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่แย่แล้ว ถ้าคุณแอนอยู่กับเขาแล้วคุณแอนมีความสุขอันนี้คุณแอนค่อยคิดเรื่องแต่งงานนะคะแต่ว่าในช่วง 3-4 ปีแรกคุณแอนไม่มีความสุขเลยมีเรื่องเขาตลอดเขาเอาผู้หญิงคนอื่นมานอนในช่วงที่คุณแอนไปทำงานมันเป็นพฤติกรรมที่แย่มากไม่มีใครรับได้กับคุณแอนคุณแอนไม่ต้องมาถามว่าคุณแอนไม่ต้องไปคิดเรื่องแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แนะนำเลยตอนนี้สิ่งที่คุณแอนจะทำคือเปิดใจหาผู้ชายคนอื่นค่ะคุณแอน คุณแอนมีโอกาสเยอะคุณแอนจบปริญญาคุณแอนมีบ้านคุณแอนมีรถมีฝรั่งดีๆหลายคนที่เขาอยากจะได้เมียคนไทยเพื่อที่จะไปตั้งรกรากด้วยกันที่เมืองไทยเยอะแยะค่ะคุณแอน นะ แล้วก็ถ้าคุณแอนอยากจะดึงผู้ชายคนนี้ไว้อยากจะยังจะอยู่กับเขาอะนะคะนะพี่ขอแนะนำว่าถ้าจะจดทะเบียนต้องจดทะเบียนในช่วงที่เขาใกล้เกษียณ ถ้าเขาไม่ให้คุณแอนมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะ ต้องจดทะเบียนกับเขาช่วงที่เขาใกล้เกษียณ อะถ้าคุณแอนถ้าคิดในแง่ที่ดีคือ ถ้าเขาเกษียณปุ๊บ ใช่ไหมล่ะเขาก็ได้เงินเกษียณเขาก็ย้ายมาอยู่กับคุณแอนที่เมืองไทยก็คือเขาก็มีเงินเกษียณจุนเจือครอบครัวคือคุณแอนก็ถ้าเขาใจดีให้เลี้ยงดูคุณแอนนะเพราะเท่าที่ฟังนี้เขาเป็นคนขี้เหนียวมากเลย เขาจะให้เลี้ยงดูคุณแอนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขามีเงินเกษียณแล้วย้ายมาอยู่เมืองไทยมาอยู่กับคุณแอนใช้ชีวิตบั้นปลายคือคุณแอนก็สบายไงคะคือก็จะมีเงินเกษียณของเขาเนี่ยคือเลี้ยงดูกันไปจนแก่เฒ่า ก็คือไม่ต้องเดือดร้อนอะไรถ้าคิดในแง่ดีนะแต่ว่าดิฉันคิดว่าคุณแอนน่าจะตรอมใจตายก่อน <laughs> ถ้าพูดกันถึงในเรื่องทางกฎหมายนะ สิ่งที่คุณแอนจะได้เนี่ยถ้าคุณแอนจดทะเบียนกับเขาเนี่ยแล้วคุณแอนอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมสิ่งที่คุณแอนที่จะได้คือในกรณีที่เขาเสียชีวิต คุณแอนก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกของเขาเพราะว่าคุณแอนเป็นคนที่เป็นเมียที่จดทะเบียนตามถูกต้องตามกฎหมายแต่ มันขึ้นอยู่ที่ว่ามรดกของเขาน่ะมันเยอะหรือมันน้อยแล้วเขามีลูกหรือเปล่า เขามีพ่อมีแม่เขายังอยู่หรือเปล่าใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขายังอยู่ลูกเต้าเขามีคุณแอนก็ต้องแบ่งกับลูกเต้าของเขาเป็นส่วนนะสมมติว่าคนละ30 20% อะไรอย่างเงี้ย คุณแอนก็ต้องคิดว่าคุณแอนก็น่าจะรู้ว่าเขามีสมบัติอะไรเยอะแยะมากมายหรือเปล่า ถ้าเขามีสมบัตินิดเดียวคือมาแบ่งกันถ้าเขามีลูกมาแล้วมาแบ่งกันได้แค่ 10% 20% คือมันก็ไม่คุ้มหรอกกับการที่คุณแอนจะ ใช้ชีวิตทั้งชีวิตนะก็ไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนคุณแอนอาจจะตรอมใจตายก่อนเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะนะคือในกรณีที่สองถ้าแฟนของคุณแอนตายอ่ะ มันก็ถ้าไอประเทศนอร์เวย์มันจะมีเงินแม่ม่าย ถ้าสามีตายก่อนนะ ถ้าเขาจะได้เงินแม่ม่ายแต่อย่างกรณีคุณแอนดิฉันไม่คิดว่าคุณแอนนี่ไม่น่าจะได้ เพราะว่าคนที่จะได้รับสิทธิ์การเงินแม่ม่ายเนี่ยคือต้องแต่งงานกับไอ้ สามีเนี่ย5 ปีขึ้นไป แล้วก็มีไอ้ วันที่พำนักอยู่ในประเทศนอร์เวย์ตามที่สวัสดิการไอ้ ของประเทศนอร์เวย์เนี่ยกำหนดไอ้ช่วงเวลานั้นจริงๆคุณแอนต้องมาเช็คกับทางนี้ว่าคุณแอนมีสิทธิ์ได้หรือเปล่า แต่ดิฉันคิดว่าในกรณีที่คุณแอนไม่ได้มาอยู่เลยไม่ได้พำนักอะไรคุณแอนไม่น่าจะมีสิทธิ์ได้นะคะแต่ว่าคือก็ต้องถ้าถึงเวลานั้นจริงๆคุณแอนก็ต้องมาเช็ค ว่าคุณแอนมีสิทธิ์ได้หรือเปล่าเพราะว่าดิฉันไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่ากฎหมายของประเทศนอร์เวย์เนี่ยปรับเปลี่ยนตลอดเวลา นะเขาเปลี่ยนทุกปีด้วยซ้ำ นะ บางทีดิฉันตามไม่ทันจนขี้เกียจอ่านนะกฎหมายประเทศเนี้ยคือปรับเปลี่ยนตลอด ทุกปี นะคะก็นั่นแหละนะถ้าพี่ก็ขอสรุปของประเด็นของคุณแอนนั่นแหละ คือถามว่าคุณแอนถามว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมคุณแอนข้อดีมันมีนิดเดียว แล้วข้อเสียมันเยอะมากข้อเสียอันดับต้นๆเลยคุณแอนไม่มีความสุขคุณแอนจะได้คู่ชีวิตที่ผิดเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนไม่มีความซื่อสัตย์ แนะนำเลยอันดับแรกคุณแอนเปิดใจหาคนอื่นนะคะเพราะว่าคุณแอนมีอาชีพ เลี้ยงดูตัวเองได้คุณแอนมีที่ดินมีบ้านมีความรู้คุณแอนจบปริญญาตรีคุณแอนมี เป็นงานเป็นช่างทำผมช่างเสริมสวยคุณแอนหากินได้ตลอดค่ะนะไม่ต้องเอาร่ำรวยแล้วก็ถ้าคุณแอนจะเดินทางสายนี้จริงๆหาใหม่เว็บหาคู่ เยอะแยะชาวต่างชาติเยอะแยะคุณแอน log in เข้าไปเปิดใจหาคนอื่นค่ะคุณแอนยิ่งถ้าคุณแอนอยู่พัทยาเนี่ยคุณแอนมีโอกาสเยอะมาก นะคะคุณแอนอย่าเอาชีวิตเอาอนาคตของคุณแอน ไปทิ้งกับคนแบบนี้เลย นะคะนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณแอนคุณแอนตัดสินใจเอาแล้วกันนะคะนะถ้าเกิดว่าคุณแอนยอมแต่งงานกับเขาแล้วคุณแอนไม่ได้ไปแต่เขาก็ส่งเสียถ้าเขายอมที่จะส่งเสียคุณแอนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยแล้วคุณแอนก็ทำงานอยู่ที่เมืองไทย แล้วเขายอมพอจดทะเบียนกันแล้วเขายอมที่จะส่งเสียคุณแอนเลี้ยงดูคุณแอนในฐานะภรรยาส่งเสียให้คุณแอนทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยก็ พอฟังได้ก็โอเคถ้าคุณแอนยอมรับได้ นะคะแล้วก็เพราะว่ายังไงอ่ะคุณแอนก็รู้อยู่แล้วคุณแอนมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์คุณแอนก็ไม่มีความสุขแล้ว นะยิ่งถ้าคุณแอนย้ายมา คุณแอนบอกว่าแฟนคุณแอนไม่ดีเขาไม่สนใจเขาดูแลคุณแอนไม่ดีไม่ให้ตังค์เลย คุณแอนคะการมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่ไม่ใช่ง่ายๆยิ่งมาอยู่กับแฟนที่ไม่ดีงานการไม่มีทำรายได้ไม่มีอันนั้นอะนรกชัดๆนะแต่ถ้าคุณแอนมาอยู่แล้วแฟนคุณแอนดีเลี้ยงดูคุณแอนดี ดูแลซึ่งกันและกันรักกันเนี่ย อันนี้พอไปกันได้ แต่เท่าที่ฟังคุณแอนพูดมาเนี่ยแฟนคุณแอนไม่ดีด้วยแล้วคุณแอนไม่มีความสุขเนี่ย ยิ่งถ้าคุณแอนมาอยู่เฉยๆไม่มีงานไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลย แล้วแฟนไม่ดีเนี่ย โอ้ยคุณแอนนรกรออยู่ตรงหน้าค่ะคุณแอนอย่าเลยค่ะ นะ บอกด้วยความหวังดีหยุดหยุดหาใหม่นะคะ คุณแอนนะ อันนี้รักนะ หวังดีจริง ๆนะคะนะ ผู้ชายคนนี้เห็นแก่ตัวมากๆเขาหวังที่จะมาเกาะคุณแอนด้วยซ้ำไป เพราะเขารู้ว่าคุณแอนมีบ้านมีที่มีอะไรมีที่พำนักให้เขาเวลาที่เขาเกษียณไงคะคุณแอน ถ้าเขาไม่มีคุณแอนเขาเวลาเขาจะมาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้องเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าอะไรอยู่ เงินเกษียณเขาอะบางคนถ้ารายได้ไม่เยอะเขาก็ไม่ได้ไม่เยอะ เงินเกษียณเนี่ยคือชาวต่างชาติมาเช่าที่เมืองไทยเนี่ยมันก็แพงอยู่แล้ว คุณว่าไหมคืออย่างคอนโดเดือนหนึ่งก็20,000 30,000นะมันก็เยอะนะ แต่ถ้าเขามีคุณแอนเขาไม่อยู่ฟรีๆไงคะ นะคะนะพี่ขอสรุปเลยตรงนี้ คุณแอนหาใหม่นะคะ นะ ถ้าใครอยากจะมีคำแนะนำอะไรสำหรับคุณแอนก็คอมเมนต์มาได้แต่ขอความกรุณาขอเป็นคำที่สุภาพนะคะ เพราะว่าคุณแอนอยากจะเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันนะคะ นักกราบขอบพระคุณคุณแอนมากที่อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับผู้หญิงไทยทุกคนที่อยากจะรู้และ เดินทางสายนี้เพื่อจะเตือนใจซึ่งกันและกัน อันนี้พี่ก็คลิปนี้พี่ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะ พูดยาวมาก ยาวจริงๆ อ่ะ ถ้าใครชอบ กดไลค์กดติดตามได้ เจอกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ